ได้ข่าวว่าลายมือสวยเหรอคะ ขอยืมมาจดทะเบียนสมรสหน่อยได้ไหมอ่ะ มาเลยค่ะ อะไรคะอะไรคะ
น้องเบสระวังระวังนะคะพอดีพี่ทำใจละลายไว้ตรงนั้น
น้องเบค อยู่นิ่งๆหน่อยเบกกี้คะ ถ้าแฟนจ๋าอยากมีเสื้อคู่บ้างทำไงคะ โอเค จบเลย จบเลย พี่ฟีน พี่ฟีน พี่ฟีนค่ะพี่ฟีน พี่ฟีนได้ตั๋วจากน้องหรือยัง ได้บัตรดูหนังจากน้องเบคหรือยัง บัตร Long Live Love ได้หรือยัง เอ้ยพี่เล่นใจเอ้ย ตอบ อุ้ย